สามสี่ศูนย์ค่ะ
ค่ะ ส่วนวันนี้ดิฉันขอสลับหน้าที่กับพี่กระเต็นนะคะ ขอไปเป็นแจ๋วพากินค่ะ เพราะว่าไปทานป๊อปคอร์นแล้วประทับใจมากๆ
อืม
อร่อยมากๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เลยบอกขออนุญาตตามไปดูซิว่าเบื้องหลังความอร่อยเนี่ยอยู่ที่ไหนอย่างไรนะคะ ดิฉันขออนุญาตตั้งชื่อเป็นป๊อปคอร์นกตัญญูแล้วกันอ่าทำไมถึงเป็นป๊อปคอร์นกตัญญูนะคะ
โอ้โห
ไปติดตามในแจ๋วพากินค่ะ
ค่ะ
ป๊อปคอร์นที่จะพาไปในวันนี้นะคะ เป็นไอเดียของคุณก้อง Arrak Sawatpanit ค่ะ ที่ชอบในรสชาติของป๊อปคอร์นจากประเทศหนึ่งนะคะ คือซื้อมาทานแล้วแบบชอบทั้งครอบครัวเลย แล้วปรากฏว่าคุณแม่อยากทานอีก
อืม
ก็ทำยังไงคุณคุณก้องเลยต้องไปหาสูตรมาดิฉันถึงบอกว่าป๊อปคอร์นกตัญญู
ค่ะ <laughs>
อยากให้คุณแม่ได้รับประทานดูซิในที่สุดก็พัฒนามาเป็นผลิตภัณฑ์นี้จนได้นะคะ จุดเด่นของป๊อปคอร์นของคุณก้องที่ใช้ชื่อว่า Nine Popcorn Nine Popcorn เนี่ยนะคะคือเขาใช้วัตถุดิบที่ดีที่สุดอย่างเมล็ดข้าวโพดเนี่ยนะคะ
อืม
เป็นเกรดพรีเมียมนำเข้ามาต้องบอกว่ามันจะแตกต่าง เพราะว่าพอป๊อปออกมาแล้วปุ๊บมันจะกลม
อ๋อ
กลมแล้วมันมีเนื้อของป๊อปคอร์นที่แบบอร่อยมากๆนุ่มมากๆเลย จะใหญ่พอดีคำเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอป๊อปออกมาปุ๊บเนี่ยขั้นตอนก็คือจะเอาไปไล่ความชื้นก่อนนะคะ
อืม
และเพื่อให้กรอบไงแล้วก็เก็บไว้ได้นานนะนี่คือนี่คือเครื่องที่ไล่ความชื้น
โอ้โห
นี่คือมีขั้นตอนรายละเอียดคือคุณก้องเนี่ยใส่ใจมากๆ เพื่อให้ความอร่อยมันคงทนอยู่นานๆมากๆ ให้อร่อยแบบตลอดต่อเนื่องนะคะ จากนั้นขั้นตอนอันนี้เนี่ยคือคลุกคาราเมล แต่ก่อนที่จะมาเป็นคาราเมล ก็ต้องบอกว่าดิฉันไปดูส่วนผสมมาแล้ว ใช้แต่ของดีทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ใช้น้ำตาล ใช้เนยไม่ใช่มาการีนนะคะใช้เนยืเลย
อืม อ ม
เนยแท้ๆเลย
ค่ะคือ ใช้เนยแท้ๆเพราะคุณก้องบอกว่าอย่างที่บอกมันมาจากการทำให้คุณแม่ทานไงเพราะฉะนั้นต้องใช้แต่
อืม
ของดีที่สุด
ค่ะ
ของดีพอของดีทุกอย่างมาใส่รวมกันแบบนี้มันก็เลยอร่อย แต่ว่าความเด่นของป๊อปคอร์นของคุณก้องเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่มันทานแล้วเพลินเพราะว่ามันมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์อยู่ข้างใน
ค่ะ อ๋อ
เลอะ
คือมันทานแล้วมันไม่เบื่อเนาะแล้วที่สำคัญมันมันลุ้นว่าเอาตายแล้วตกลงอันนี้มันเมื่อไหร่ป๊อปเมื่อไหร่ป๊อปคอร์นเมื่อไหร่เม็ดมะม่วงหิมพานต์มันก็เลยสนุกสนานมากๆ
เคี้ยวได้เรื่อย
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเห็นไหมคะแพ็กเกจของป๊อปคอร์นของนายป๊อปคอร์นเนี่ยเขาอยู่ในถุงซิปล็อก multi-layer ยิ่งอร่อยนานเข้าไปใหญ่คุณทานไม่หมดซิปล็อกปิดเอาไว้ปุ๊บ
อืม ก็จะกรอบเหมือนเดิม
กรอบได้
ขอบอกว่าไม่เคยได้ใช้ซิปล็อก
<laughs> ไม่
ๆครั้งเดียวหมด
เพราะว่าหมดก่อน
มันหมด
มันไม่ต้องเก็บอ่ะ มันทานทีเดียวหมดมันเพลินมาก
<laughs> เออ เดี๋ยวลองบอกคุณก้องมีถุงแบบอีกแบบไหมที่ว่าหมดในวันเดียวกัน
กระสอบดีกว่า กระเต็นเนี่ยเป็นกระสอบซิปล็อกนะคะ ขอเป็นแบบกระสอบ
กระสอบอย่างนั้น
ไม่ต้องใช้ถุง
เออถุงมันจะ
อ่
ถุง
เล็กไป
า
มันเล็ก
จะเล็กไปนะคะ
นะ
ก็นี่แหละค่ะคือความอร่อยของนายป๊อปคอร์นที่ฉันตามไปเก็บเบื้องหลังมาให้ได้ได้รู้กันนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ราคาจัดจำหน่ายเนี่ยถุงเล็ก แปดสิบ บาท ถุงใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ในอนาคตคุณก้องบอกแบบนี้คือไอเดียกระฉูดมากๆเลย
อืม
นอกจากจะรสคาราเมลแล้วเนี่ยตั้งใจไว้จะทำรสพริกไทย
โอ
รส้ชีส
ย
หรือว่าในช่วงวาเลนไทน์ก็จะมีรสราสเบอร์รี่
ค่ะ
โอ้ โอ้ยรออยู่ค่ะเออ
นะคะ Nine Popcorn นะคะจำกันไว้เลยอร่อยมากๆค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยไปซื้อได้ที่ร้านพักเบเกอรี่สุขุมวิท ยี่สิบสาม
ค่ะ
หรือว่าร้านชุลีกร ทองหล่อ ยี่สิบเอ็ด หรือว่ายังไงก็โทรศัพท์ไปถามคุณก้องแล้วกันค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า สาม ศูนย์ เก้า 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 รับรองว่าอร่อยจริงๆค่ะ
พวกเราทานแล้วเราเราก็
อืม
อืม
ต้องทานจนหมด
อ่า
อร่อย
จริงๆ
ใช่
มาก
ไม่ได้ใช้ซิปล็อก
ไหมอร่อยมาก
คือถ้าหิวอ่ะไปทานข้าวก่อนนะเพราะคุณทานนี่ไม่ได้ทานข้าว
ค่ะ อิ่มเลย
อิ่มเลย
มันเบรกแตกมาก
สา
คือ
เลยอืมอร่อย
วๆสาวๆทานมาแล้วแล้วบอกว่าหยุดไม่อยู่จริงๆ
คือเนื้อป๊อปคอร์นมันเยอะไง
อืม
มันแบบว่ากินแบบมัน
เออ
เป็นเต็มปากเต็ม
จุใจอ่ะเออเต็ม
คาราเมล
คำเนาะ
ปากเต็มคำ
คาราเมลที่คลุกกับแอลมอนด์ก็สุดยอดค่ะ
อ๋ออร่อย
นี
อร่อย
เขาบอกว่าอย่าได้
่
ทานไปเลยค่ะ
เริ่มต้นคำแรกเพราะว่าคุณจะหยุดไม่ได้นะคะ
ค่ะ
พูดถึงคุณแม่ก็นึกถึงของเล่นเนาะคุณแม่ชอบหา
เออ
ค่ะ
ของเล่นอะไรในวัยเด็กให้เรานะคะแต่ว่าวันนี้ของเล่นเนี่ยเป็นของเล่นจากธรรมชาติแล้ววันนี้ยังคงทำอยู่และที่สำคัญนะคะขายได้ขายดีด้วยเดี๋ยว